กราบสวัสดีสวัสดีทุกคนครับผมวันนี้ก็อยู่กับแม่ทัพเช่นเคยอยู่กับแม่ทัพอีกแล้วกับในเกม Free Fire นะทุกคนโอเคผมมีกิจกรรมเข้ามาใหม่ก็จะพบกับผมได้อีกแล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะอย่างแรกเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดู top up กันหน่อยแล้วกันนะครับ top up นะครับนี่ครับผมก็เป็นเอ่อ top up นะครับเป็นตัวละครใหม่นะนี่คือผู้รอดชีวิตใหม่ครับผมอ่าเติมครบหนึ่งเพชรนะครับเติมครบหนึ่งเพชรก็ได้ไปเลยนะครับสำหรับตัวละครนี้นะครับตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครที่ใช้เอ่อ skill ได้สี่ช่องเลยนะครับเออเอา skill อะไรก็ได้นะครับสี่ช่องเลยนะครับนะเอ่อตัวอื่นเนี่ยใช้แค่สามช่องครับผมแต่อันนี้คือแบบสี่ช่องนะทุกคนเติมครบหนึ่งเพชรก็ได้รับไปเลยนะครับทุกคนแล้วก็อันนี้ผมเป็น top up ท่าทางนะทุกทุกคนเอ่อเติมครบเอ่อสามร้อยเก้าสิบเก้ารับท่าทางไปเลยนะครับก็เป็นท่าทางทุ่มเก้าอี้นะทุกคนแบบทุ่มเก้าอี้นะก็เท่เท่เท่ดีนะครับสำหรับอันนี้นะโอเคผมใครที่อยากได้ก็อย่าลืมเข้ามาจัดกันได้นะครับเท่นะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะทุกคนเห็นปะ เป็นเป็นเป็นแบบ top up อะทุกคนนะอย่าลืมว่าผมท่าทางนี้ต้องมีแล้วแหละจริงอันนี้ผมก็ได้ไปแล้วนะครับนะโอเคผมถัดไปกันดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นเอ่ออันนี้ก็เป็นแพ็คตัวละครนะทุกคนตอนนี้ก็ลดราคาอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปเข้าไปดูนี่ครับผมก็เป็นแพ็คตัวละครนะครับเป็นแบบเป็นเอ่อชุดของตัวละครนี้นะทุกคนโหดูท่าเต้นครับเป็นไงดูท่าเต้นครับนะก็เท่นะผมว่าก็เท่ดีนะครับตอนนี้จาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับเหลืออยู่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเท่านั้นนะทุกคนสำหรับชุดนี้นะใครที่แบบชอบมาเอ้ยแซ่บดีนะทุกคนชุดนี้นะสำหรับชุดผู้หญิงชุดนี้นะครับนะโอเคผมอย่าลืมเข้ามาจัดกันได้นะตอนนี้แค่ลดราคาอยู่นะครับแล้วถ้าเราซื้อเนี่ยเราก็ลดราคาไปอีกก็ได้นะถ้าเรามีตั๋วลดราคานะเนี่ยทุกคนจากห้าเก้าเก้าตอนนี้เหลืออยู่แค่สี่เก้าเก้าเท่านั้นนะจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับอย่าลืมนะต้องมีของของมันต้องมีนะทุกคนโอเคผมถัดไปกันดีกว่านะครับถัดไปที่คาตานะครับทุกคนที่นี่ครับทุกคนนี่ลัคกี้รอยัลนะครับตำนานขุมทรัพย์แดนอาทิตย์อุทัยครับผมอืมก็เป็นดาบคาตานะดาบคาตานะเอสนะทุกคนที่เอ่อแบ็คแบ็คคาตานะครับผมที่ได้เอ่อเอากลับเอาเข้ามาแล้วนะเออจากที่ต้องใช้ฝาเออใช้ฝานะครับใช้โค้ดในฝานะตอนนี้ก็เอาเข้าตู้แล้วนะครับโอเคมีเพชรด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะเออแล้วก็อีกดาบหนึ่งครับผมนี่ดาบไอซ์ครับผมเป็นน้ำแข็งหรือปีกนกเนี่ยเหมือนปีกนกมากกว่านะทุกคนเห็นปะมีออร่าปีกนกนะเอ้ยดาบนี้ก็เท่อยู่นะเออผมว่าสวยอยู่นะอันนี้ก็แบบออกดุหน่อยนะครับแล้วก็ลุ้นเอ่อเพชรด้วยนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับเก้าสิบเก้าเพชรแล้วก็เก้าเพชรครับผมแล้วก็มีของเอ่อยิบย่อยครับผมนะมีตั๋วมีอะไรนะครับครั้งแรกจะอยู่ที่เก้าเพชรครับผมแล้วก็ครั้งต่อไปก็สิบเก้าเพชรนะครับแล้วก็อีกอันนึงครับผมก็เอ่อ เอ่อสามสิบเก้าเพชรนะครับนะทุกคนโอเคผมมาเดี๋ยวเรามาลองดูเผื่อผมแบบได้เพชรไงคุ้มๆนะทุกคนไปห้าครั้งครับผม ห้าครั้งบวกหนึ่งครั้งก็จะได้หกครั้งมีไหมของมันต้องมีครับทุกคนเฮ้ยผมได้เลยเหรอได้อะไรอ่ะได้เพชรเหรอหรือได้เฮ้ยผมได้ดาบ แต่คือผมมีแล้ว คือผมมีแล้ว ใช่ ผมมีแล้วครับผม แต่คือครั้งเดียวผมสามสิบเก้าเพชรได้ดาบเลย ออกง่ายเกินสามสิบเก้าเพชรอ่ะทุกคน ได้ดาบเลยเหรอ ง่ายง่ายไปนะ อันนี้ก็ อันนี้ก็ง่ายไปนะ <laughs> ผมอยากได้ดาบอีกงานหนึ่งอ่ะ ดาบเนี้ย ดาบนี้ก็เท่นะ ดูดิทุกคน เห็นปะเห็นปะผมว่าน่าจะเข้ากับชุดเลยนะครับ อันนี้ก็แบบดุหน่อยนะครับ อืมนะ โอเคผม ขอลองอีกรอบนึงได้ไหมอ่ะ ขอ อ่ะเก้าเพชรครับผม เผื่อได้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรครับผม ยังไง ได้ไหม ครั้งเดียวไม่น่าได้นะ ถ้าดูแล้ว โอเคครับ ไม่ได้ไม่เป็นไรครับทุกคน โอเคผม สำหรับใครที่อยากได้ก็เข้ามาสุ่มดูได้นะ แบบเมื่อกี้เลย แบบเมื่อกี้ผมแค่แบบรอบเดียวอะสามสิบเก้าเพชรนะครับ ลดราคาครึ่งหนึ่งสามสิบเก้าเพชร รอบเดียวได้ไปเลยนะครับ คาตานะเอสครับผม โอ้โห ออกง่ายเกิน อันบางทีก็ออกออกง่ายไปนะ โอเคครับผม ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบายไปแล้วครับทุกคน